อ่างเก็บน้ำ คลองหลวงรัชโรธร ท่องเที่ยวตกปลากับตาบอย มาดูนานาดึงปลาครับ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ทั้งตะเพียนทั้งปลานิลครับ ช่วงนาทีนี้อยู่นิ่งกันไม่ได้เลยครับ ที่นี่รัชโรธรครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาบอยตะกร้อตกปลาครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธรครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 13 เดือนมกราครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะค้างคืนที่นี่ครับผม บรรยากาศสวยๆอ่างเก็บน้ำครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันครับผม วันนี้มากันนะสมชายครับ นี่ วันนี้วันเด็กครับ โอ้โห เด็กเยอะแยะเลยครับ เด็กเยอะแยะเลย วันเด็กครับวันนี้ เด็กตกปลา ตอนนี้เด็กๆก็ได้หลายเติมแล้ว
แม่ลงนิดเดียวมันเป็นไร
ส่วนนานาเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดเลยครับ
อย่าพันรอเลยต้องฟังลง
สงสัยจะกระชังแตก ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม โอ้ครับ มาดูไซส์นี้ ไซส์โบครับผม สวยๆครับ โอ้ยระวังระวัง ตัวนี้อย่าปล่อยนะ <laughs> ตัวนี้ปล่อยไม่ได้แม่ดาตายเลยตัวนี้ โอ้โห บูบูกันเลยครับ อัชโรธรสวยงามเสมอครับ ดูผลงานของนานาจากบวกแดงครับผม เวอร์วังอลังการครับ สุดยอดทีเดียว โอ้โห เน้นล้วนๆครับ สุดยอดจริงๆครับ ปลาเข้าดีครับวันนี้ นี่ครับผลงานของนานะ
3 2 1ไป
ติดตามกันต่อครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม วันนี้วันที่ 14 เดือนมกราครับ บรรยากาศเช้าๆครับผม เมื่อคืนก็เหนื่อยเลยครับ กินจัดครับเมื่อคืน เดี๋ยวเรามาติดตามตอนเช้าๆครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้นานากำลังดึงปลากันใหญ่ครับ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับตอนนี้
เบี่ยงปลายออก
เด็กน้อยก็เตะทางซ้ายตัวทางนั้นจะแต่ว่าเหมือนยัง
อยู่มองแล้วได้มองแล้วล็อกตายเลยเนี่ย
คันไหลแล้วครับฝั่งนู้นคันไหลแล้ว
เจ้าเมียนั่นไหม จะมาลองขอชีวิตเหรอไหม
ปลาไซส์2ตัว3ตัวโลครับ
หมุนเจ้าหมุนมา นั่นอยู่ ตัวนี้หาวา
ก็มันวัดไม่ได้ไง
บรรยากาศตอนเช้า
โอ้กูมาที่หลังหอดก่อนเนาะ ต้นตีกัน ตัวคนซ้ายของมันบอก
น่าจะเหยียบมาใส่เนี่ย
อุ้ยฝั่งนู้นตลาดนัด
ไม่ได้มีเลยเมื่อกี้ก็ลืมบอกให้
ดูครับตลาดนัดฝั่งนู้นตลาดนัด
หนูจะไปซื้อใหม่ปะล่ะ มันอยู่ดอกป่า
ปลาเข้าดีแล้วครับตอนนี้ ลอยมาแล้วครับลอยมาแล้วครับ โอ้ย หลุด โอ้มาดูตัวนี้ครับ สุดจริงๆครับตัวนี้ รัชโลธรสวยงามเสมอครับผม ตัวนี้น่าจะ2กว่าครับ สุดยอดจริงๆครับผม ตอนนี้นะว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับ ทีมงานนานามาจากเครือสาพัฒน์ครับ
ไปจังสันเอาวางเลยวางเลย
ตีไม่ยังสั่นเอา ไม่ยุ่งพี่แม่
สุดยอดกันทีเดียวครับตอนนี้
ติ
ดยังวะ
ดึงเอาดึงเอาครับ
เดี๋ยวเพิ่งน่าจะเนี่ยคุ้มหมอ ใส่เดียนคาตะกร้อเขาอยู่
นานามาจากเครือสาพัฒน์ กลุ่มใหญ่มากครับ
เราละจันทร์อังคารนี่แหละ อยู่หอดพุธโอ้โห
พ่อล้มแล้วบัดนี้
โอ้เกี่ยวหลัง
ดูดิ
เมื่อคืนนี้สุดยอดครับนะ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมเมื่อคืนครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อคืน
ไปหาตัวนี้ไป
แสงมันน้อยครับ
บัวอยู่นั่นจะขี่คอกันตีเวทต่อจาน
ก็เลยไม่อยากถ่ายครับ
มีคนถอนเลย
ถ่ายก็ไม่ชัดครับแส
ผมไป
งไม่มี
มองหน้าตาเขียวเลย
มีแต่ไฟฉายครับ
ยอมกัน3คนเขาเจ้านอนเลยเนาะ
กินจัดมากครับเมื่อคืน สุดยอด
กินคนละครั้งก็มันไป
กินจัดวัดกระจายครับเมื่อคืนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปอันนั้นไป
แต่ทีนี้ก็ใส่เงี้ยเนี่ยเอาเปรียบ
หัว
เดี๋ยวเรามาติดตาม
ข่อยมาแต่ตีสอง
วันนี้กันต่อครับ
คือเก่าข่อยเมื่อครึ่งชุดแล้วเนาะ
เมื่อคืนก็จะเป็น
เลยเรา
ตีเม็ดโฟม 100% ครับ
กินไส้เดือนไหม ตีเขามาหาข่อยกินเลยอ่ะ
ส่วนนานาเขาก็จะตีไส้เดือนครับ
อ๋อดูดิขามไปฟังคุณเนี่ย
เหยื่อเราก็จะเป็นเหยื่อ สูตรเดิมครับ โยสังหารครับผม ฝากนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาบอยตะกร้อตกปลาด้วยนะครับ ติดตามกันต่อครับผม
รออยู่แล้วมันถือ
สวยงามสวยงามโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ
สวยงามครับ
ทีมงานนี้ทีมงานใหญ่ครับ มีคนหลังเขา มีอะไรนะทีมงานบนใส่ บนใส่นี่อะไรนี่เมียบนบ่ ทีมงานโกแกตกปลาหน้าดิน ทีมงานคนหลังเขา โอ้เยอะแยะ
ตีมาใช้อยู่เหรอเว้ยผม ฟังพี่หรอ
ดึงกันใหญ่ครับตอนนี้
ไม่เศร้าในเมียแน่คนนั้น ไปนี่เราคนนั้น ไม่ได้รีบอีกเลย ปลากินนู่นนี่เรา
ดึงเอาดึงเอากับเบิ้งกับช่างหน่อยเด้อ
หน่อยกูมูปล่อยมันหลุดเนี่ย
กระช่างดาขาดบ่แม่นได้ สิกลับบ้านใส่ละปลา <laughs> บรรยากาศสวยๆแสงอาทิตย์ยามเช้าครับผม ตอนนี้เวลา 11 โมงครับนะ มาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำ อีกจุดหนึ่งที่นานามาตกปลากันเยอะครับ จุดนี้เป็นจุดโรงสูบเก่าครับนะ ส่วนไกลๆนู้น ก็จะเป็นที่ผมตกปลาครับ คันดินโรงสูบใหม่ครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันครับ อีกสักพักเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันครับผม ส่งงานครับผม นี่ครับผมผลงานครับผม หัวหมัก ยอสังหารครับ นี่ครับผลงานที่ได้ ก็มาเมื่อคืนกับน้าชายครับ แล้วก็แฟนอีก3 คน ก็ท้ายคลิปแล้วก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาบอยตะกร้อตกปลาด้วยนะครับ สงสารช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม มาตกครั้งนี้ก็มาสู้กับไส้เดือนครับ ของเรา เม็ดโฟม 100% ครับ มาสู้กับไส้เดือนทั้งวันทั้งคืนครับ ก็ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับผม ก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ